In the middle of the night, I feel I lost my mind. Used to feel the color, now my world turns black and white. Sing your song, losing part of my soul. Keep your head down, go to the money they owe. I was invited into the party of silence. Be what they like and be quiet. I'm in my black tie, and you were satisfied. Sipping a red wine, just like a black light. La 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 la. Now I'm in the wedding of my tears and my despair. Soon I'll be at the funeral of all the things I care. Tears are cold, say you know you don't know. I'm getting cold, you find a way back to my home. I was invited into the party of silence. Be what the light and be quiet. I'm in my black tie, are you satisfied? Sipping the red wine, just like your black light. I'm in my black tie, the world is colorblind. Into the black light, I'm on the other side. La, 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 la. I'm in my black tie, are you satisfied? Sipping the red wine, just like your black lies. I'm in my black tie, the world is colorblind.
Into the bright light, I'm on the other.
สวัสดีครับ
เราจะอยู่บนโต๊ะกันอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมพี่
เราควรจะลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ไปไปไปลง
โอเคครับ
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ ผมครับ โอ้โห สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โห ตื่นเต้นมาก ทั้งๆที่เป็นคอนเสิร์ตตัวเองแต่ตื่นเต้นมาก ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงกับพี่ครับใฝ่ฝันมานานแล้ว
ครับผม
แล้วก็ ดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครั้งครับ
ผมก็ดีใจมากจริงๆอ่ะคือเจมชวนมาแล้วผมรู้สึกว่าเออแบบ ต้องมาผมรู้สึกว่าเจมเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเราเราได้ดูคอนเสิร์ตกันและกันบ่อย
อ่ะ
บางทีผ่านไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ก็เป็นเกียรติจริงๆเพราะว่าเจมีไนน์เป็นคนที่ตั้งใจทำแบบอะไรมากๆเลยแบบว่าซ้อมแล้วก็คือจำได้วันที่ซ้อมกันคือแบบแทบไม่มีเสียงแล้วก็ยังซ้อมต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบตบมือให้เขาหน่อยครับผม
โอ้โห โอ้พูดถึงตอนห้องซ้อมแล้ว อยากพูดจังเลย ตอนนั้นอ่ะ ผมซ้อมอยู่ใช่ไหมมันจะเป็นห้องซ้อมเลย แล้วก็มีแบบทุก band มาเลย แล้วก็วันนั้นพี่เจฟมา มาแบบธรรมดาเลยแบบโอ้โห เดินเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยชิวๆน้องว่าไงว่าไงโอ้ผมเครียดชิบหายเลย <laughs> มาร้องเพลงกับพี่เจฟอ่ะ <laughs> ก็โอ้ยเครียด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 มาก แล้วตอนนั้นไม่มีเสียงนะครับ ก็เลยก็เลยรู้สึกเครียดเป็นพิเศษ แล้วก็แบบโอ้พี่เจฟเขาจะเสียดายไหมแบบ มามาร้องกับคนอะไรไม่มีเสียงเลยตอนนี้อะไรเงี้ย แต่วันนั้นคือพี่เจฟนั่งอยู่บนโซฟาครับวันนั้นร้อง Black Tie อยู่ แล้วที่เห็นกรี๊ดกันอย่างนั้นนะครับ นั่งชิลมาก นอนกรี๊ดอยู่อย่างเงี้ย พี่ทำได้ไง
เราเราฝึกไปแล้วไม่ว่าเราจะนอนเราจะนั่งเราสามารถ high note ได้เสมอ
โอ้ พี่ทำได้ผมทำไม่ได้
คือเป็นการฝึกให้ตัวเราสามารถเวลาเราตื่นเต้นบนเวทีเนี่ยเราจะควบคุมอะไรไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
เราต้องไปซ้อมในสถานการณ์ที่เราคิดว่าเราจะไม่ทำให้มากที่สุด
ซึ่งก็คือการโยนทุเรียนนะครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้ไม่ได้ผมไม่ได้เลยนั่นน่ะ
เอาเลยเหรอ
อ่ะแต่ว่า
แต่จริงๆเนี่ยเจมส์เขาร้องเพลงประกอบได้ด้วยนะครับเนี่ยทุกคน
เฮ้ย เปล่าเปล่าเปล่า
เห็นคุณร้องอยู่ขอฟังสักหนึ่งท่อน
อย่ามาฟันเธอลงมาเจ้าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองคงเข้าไปในรันดอน
หากเท่าไหร่ หากเท่าไร จงยื่นมือฟ้าเธอ ฝนที่เธอลงบนมือเบาดังงานวิวา
โอ้โหผมรักพี่ว่ะ
ครับผมฟังแล้วอย่าลืมไปกินทุเรียนนะ
เดี๋ยวไปกินทุเรียน จบคอนเสิร์ตเดี๋ยวพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ผมไปดูจริงๆนี่ผมไปดูจริงๆนะผมมี fan screening ของ
อ่า
จริงๆผมมีใครไปบ้างไหมครับ
ครับผม
นี่ไง
นี่คือเราผู้ร่วมชะตากรรมนะฮะ ที่จะไปดูหนังใสๆน่ารักน่ารักในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ว้าวพูดได้
ครับผม
แต่แต่ก่อนที่ก่อนที่เราจะเลยเถิดไปไกลนะบอกเลยว่ามีมีหนึ่งเพลงอยากร้องพี่มากเก็บไว้ร้องกับพี่เลย ก็ เอ่อเป็นการรบกวนนะครับช่วยร้องเพลงผมหน่อยนะพี่
ครับผม เฮ้ย ผมเนี่ยจริงๆเป็นหนึ่งเพลงที่ผมชอบเลยของเจมีไนน์ครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
ฟังมาตลอด ใส่ว่า
เออ ดูก่อน
เล่นมุกนี้ตลอด จริงๆเป็นเป็นเพลงที่ชอบมาตลอดแล้วก็เป็นเกียรติจริงที่ได้ลองลองร่วมกันครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับเป็นเกียรติเหมือนกันครับเพลงนี้นะครับหากทุกคนกำลังสงสัยอยู่นะครับคือเพลงใกล้เกินนะครับ ใครร้องได้ ช่วยร้องด้วยนะครับ ฉันไม่เคยได้ที่มาแต่ฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเพลอตอนที่เธอ ถ้าฉันมีงานอยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่าเราเป็นแค่คนหนึ่งไกล ถึงแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปมากเกินทำไมบังเอิญอยู่ตรงนี้ แล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ที่ใจไม่ฟัง ไม่เคยจะไม่คิดไกลไกล กันที่จะห่างจากคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหม เธอ ไกลเธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล เธอวันนี้เก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไกลกับเธอ ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรฉันมากมายมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่คิดไกล เธอไม่เข้าใจแค่ก็แต่ฉัน ฉันไม่คิดฉันไม่คิด ก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ในที่ใจไม่ฟัง เธอไม่คิดไกลไกลกันที่จะห่างจากคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหม เธอ ไกลเธอ มากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกลกับเธอ พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำยังไงเมื่อเราไกลกันแค่นี้ แค่เพื่อนสนิทก็ยังที่รักกันไป ที่ใกล้กัน เกินจะห่างจากไกล กันจนหยุดใจไม่ไหว พร้อมกันมา ไกลกันอ่ะ คนใกล้ตัวของเธอเขาหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอ คิดดู โอ้ เธอยังเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหม ไม่กันเธอไม่คิดไกล กันที่เธอห้ามใจ คนใกล้ตัวของเธอคงหวั่นไหว พอใจบ้างไหม เธอ เธอ มากสักเท่าไหร่ เธอไม่เก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกล กับเธอ ขอบคุณครับพี่เจฟครับผม